ซ้ายซ้ายซ้ายขวา ถ้าหงกำลังสิเชิญ ลง พวน ทากังโกกซอง มองหาหมวกหงสิลงสู่พื้นดิน น่า อึดอึดอึด จึดจึดหยงดีๆเนี่ยล่ะ บางเทียลงพอดีนี่หยงว่าเถื่อกันนี่ ยากเด้อเนาะหงเนาะ <laughs> เออ เพิ่นว่าโชว์วง เบิ่งโชว์วงไปสักกัน ยังลอง ยืดเส้นยืดสายให้แอวอ่อนมืออ่อนสักกัน อย่าเฝ้าหนีไปทางไหนเด้อทางแม่ครัวก็ได้ เบิ่งให้กำลังใจทีมงานสำเนียงเสียงทอง ลูกในบ้านบ้านในกระถางก็แล้วกัน ถ้ามี กำลังใจหรือว่าอยากจะมีมาไล่นำใจให้ทีมงาน ก็ขอบคุณล่วงหน้าก็แล้วกัน นี่แบ่งย่อยแบ่งเศร้าเก่าๆก็ได้นะครับทีมงานปกตินะครับเนาะ <laughs> โอ้ได้เนาะพอล่อง พอล่องจกหาอยู่นี่แหละผู้ใหญ่ใจดี ให้กำลังใจแด่ทีมงาน อ๋อ ขอบคุณหลายๆโอ้นี่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาติบติบ นะครับพอล่อง ไอ้ครูแนวสั่น ขันบ่ครูน้อยใจขอบคุณครับพอล่องโอ้ยใจดี นะครับขอบคุณครับขอให้ร่ำขอให้รวย นะครับ สมัยหน้าขอให้เป็นสมัยหน้าขอให้เป็นพอนายกเด้อ สมัยนี้เป็นร่องซะกัน <laughs> อ่ะพักซะก่อนเนาะโอ้เฮียจ่อยเฮียยางพญายอ่อนก็ได้ โอ้แสดงแอลดีเนาะ ฮะ ก็เสียวเพลงซะก่อนเนาะกูละเพลงสองเพลงเดี๋ยวจังสิเป็นในส่วน
เพียงดวง จะเลี้ยว เดียวแล เอาขอบคุณหลายๆเด้อ ผู้ที่ให้กำลังแรงใจต่อเจ้าภาพ ความสุขความเจริญก็ขอให้จ้องตอบสนอง เฮ็ดหยังทำหยังก็ให้ขึ้นให้เกินให้เจริญรุ่งเรืองก้าว
อย่ากินหลายเด้อของหวานแม่ครัวมันสิอ้วนเด้
หวานเปลกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกี่ยว คนเดียวเท่านี้ เรานี่แม่เราผู้เดียว ใครเล่า จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ของ ผู้ใด
ก็ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
รางวัลนำใจเด้อคุณพ่อ
เราส
เขาเจ้าขอเพลงนี้เขาเจ้าขอมา ครับครับที่ ประตูห้องเขามีรองเท้าสองคู่เคียงกัน คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอพี่จำได้ดี อีกคู่หนึ่งไม่เคยเห็นเลยก่อนนี้ แปลกใจอะไรกันนี้หน้าห้องน้องมีรองเท้าผู้ชาย นี่คอยกันเล่าลืมรองเท้าไว้หน้าห้องเธอ แค่ดูเพื่อก็รู้ว่าคุณรวมทุนเท่าใด ยินเสียงน้องหยาบจับจับ ทางข้างใน แอบฟังจนแน่แก่ใจ น้องมีชายแนบในห้องนอน ใจ ก่อน คุยกันสำราญเต็มที่ ห้อง เข้าห้องนี้พี่ใจเงินเธอเช่ากันก่อน พี่เป็นคนเช่า แต่เขาเป็นผู้มานอน ปิดหลับประตูลงก่อน เขาคงนอนทับรอยพี่ชาย คงเอาห้องเขา ไม่อยากเข้าขวางทางตะวัน ตั้งแต่กัน ท่านนอนดวงแดนไม่อุ่นหลายใจ แกะเงินกล่อง เข้าห้องให้น้องลองใส่ เจ้าของรองเท้าเป็นใคร ต้องย้ำใจ พี่ชายเหลือ เกิน กับคุณให้พี่น้องชาวลาว คน เพิ่นได้ร้องให้ฟังเพลงนี้ล่ะ ช่างคนคุยกัน สำราญเต็มที่ ห้องเช่าห้องนี้ พี่จ่ายเงินค่าเช่าเดือนก่อน พี่เป็นคนเช่า แต่เขาเป็นผู้มานอน ปิดหลับประตูลงก่อน เขาคงนอนทับรอยพี่ชาย ส่งลาห้องเช่า ไม่อยากเข้าขวางทางสวรรค์ ทั้งเต็บสันฉันนอนดวงแดนแม่คุณหลายใจ แกะเงินกล่องเข้าห้องให้น้องลองชาย เจ้าของรองเท้าเป็นใคร ต้องย้ำใจพี่ชายเหลือเกิน
สร้างร้องเพลงเป็นซะละ กูว่าเราร้องเพลงเป็น กูว่าเราร้องเพลงเป็น เรามาขันก่อน คิดฮอดอย่างแห้งเมื่อเห็นปองแป้งที่เจ้าเคยทา ได้กลิ่นแป้งหอมลอยมาให้คิดถึงหน้าอำลำอำลำแป้งปองรุ่นนี้ที่คนดีใช้ทา ประจำอายเคยแอบหอมแก้มงามยามคำคำหอมตำหัวใจ หลายปีผ่านไป จังได้จังได้เปลี่ยนไปหลายอย่างกลิ่นแป้งกลายเป็นความหลังไป ลับตาสั่งใส่โตอยู่ใส อายกลืนน้ำตาหูข่าวมา ว่าเจ้ามีใหม่ เมื่อรู้ข่าวความเคลื่อนไหว บาดหัวใจอายคนแฟนเก่า เจ้าทาแป้งหอมไปให้ไผยอมนอ ลาหรือลืมแป้งปองเคยทาเอาน้ำหอมมาหยอดแทนเบา บา ลืมกลิ่นแป้งปองน้องเลยลืมอดีตรักเรา ปล่อยให้อายลงมัวเมา กอดแป้งปองนอนน้ำตาริน คิดฮอดอย่างแห้งยามได้หอมแป้งที่เจ้าเคยทา อยากลืมอดีตปิดฟ้ากลิ่นหอมยังมาติดใจ คิดฮอดอีหลีทุกนาทีที่ได้ดมกลิ่น แป้งปองมองแล้วทวินคิดฮอดอยู่พินแฟนอายคน เดิม คิดฮอดอย่างแห้งยามได้หอมแป้งที่เจ้าเคยทา อยากลืมอดีตปิดฟ้ากลิ่นหอมยังมาติดใจ คิดฮอดอีหลีทุกนาทีที่ได้ดมกลิ่น แป้งปองมองแล้วทวินคิดฮอดอยู่พินแฟนอายคน เดิม
นะ ขอบคุณผู้เป็นห่วงเนาะว่าพระอาจารย์กินเขาไปว่าซั่นว่า อันขอประชาสัมพันธ์นะว่าว่างหัน น้องนุ่งลูกหลานมาแจ้งว่ากระเป๋าบัตรเสียเนาะ อัน ก็บ่อยู่ไกลดอกก็อยู่นี่ล่ะร้านค้าจากนี่มานี่เนาะ ก็เงินพันกว่าบาทก็บ่ได้ว่าดอกแต่ว่าเอกสารขอคืนแนวซั่นว่า เนาะเอกสารขอคืนแนวแต่ว่าเงิน ก็บ่ได้ว่าไป
ผู้ใดล่ะเสีย
พันกว่าบาท
ฮะ
อัน กระเป๋าบัตรอันประดิษฐ์เนาะ ประดิษฐ์พระยิดานี่ล่ะอันก็เฮียอยู่นี่ล่ะ เนาะอยู่ใกล้ๆผู้ใด เก็บได้ก็เอาขึ้นแล้วเนี่ยเด้อเรียกตนซะ อันที่ไปทางเพชรบูรณ์ก็เฮ็ดยากอยู่เด้ แต่ว่าบัตร ขอ ATM ขอหยังขึ้นนะครับสำหรับเงิน1,000 กว่าบาทเอาไปเลยนะครับเอาไปเลย บ่ได้ว่ากันนะครับ แจ้งประชาสัมพันธ์ให้รับทราบ ช่วงนี้เนาะพ่อใหญ่สนั่นเอามาเด้อที่ผู้สาวเจ้า เต็มที่เด้อ
อ่ะ ก็เป็นการประชาสัมพันธ์เนาะ ต่อไปก็จะเป็นนักร้องฝ่ายหญิงนะครับ
จะตก น้ำตาร่วงริน ไหล เคลียแก้ม เหมือนดังกุหลาบแรกแย้มถูกเขา เด็ดดมชมเล่นด้วยใจเพลิดเพลิน ก็อ่อนเดียงสาสมน้ำหน้าเหลือเกิน พี่มัวเพลินคำยอ ขอบคุณค่ะ ฟังเพลงสายแค่สองเพลงเนาะแม่ครัว ก็ นอกับความหา เฮา บางมือนั้นเศร้าเฮ็ดคือเว้ากะยานคน ซา มันเป็นไป บ่ได้ บอกตัวเองตลอดเวลา น้องบ่เก่งปานนั้นดอกว่า เพียงแต่คิดว่าในใจ อยากได้ สอง เพลงนี้แล้วก็ได้ฟังเพลงยาวดอกพี่น้อง อีกเพลงหนึ่ง น้ำหูเตือนเจ้าของ หลูเตือนเจ้าของ เมื่อน้ำตาน้องบ่มีผู้แลเลี้ยวผู้หญิงขี้เมามีเพียงแค่เหล้าเพียวเพียวลบความแห้งเหี่ยว ลบเกลียวหักจากใจนี้ นั่งเฮียงขวดเหล้าวันเจ้าจากจร ไม่ขอกล่าวคำอ้อนวอนอวยพรให้อายไปดีน้ำตานางเมาล้างคำว่าช้ำชีวี หมดเหล้าขวดนี้ สิ้นที่คำว่าหา ลูตนเจ้าของ ลูตนเจ้าของเมื่อน้ำตานองบ่มีผู้คนแลเลี้ยวผู้หญิงผู้ขี้เมามีเพียงแค่เหล้าเพียงองค์เดียว ลบความแห้งเหี่ยวลบเกลียวหักจากใจนี้ นั่งเฮียงขวดเหล้าวันเจ้าจากจรไม่ขอกล่าวคำอ้อนวอนอวยพรให้อายไปดีน้ำตานางเมาล้างคำว่าช้ำชีวี หมดเหล้าขวดนี้สิ้นที่คำว่าหา ขอบคุณดอกกุ